มาอัปเดตล้อนะคะ ล้อสียังอยู่นะคะนี่ มาได้นะคะหน้าร้าน ถ้ามาไม่ได้สนใจก็แคปแล้ววง แล้วก็ทักหาแอดมินค่ะ นี่นะคะ อย่าลืมบอกขนาดแอดมินด้วยนะ สีสวยมากนะคะเนี่ย มีหลายสีเลย ทูโทนห้าร้อยนะคะ ส่วนสีแบบนี้นี่นะคะ นี่แบบนี้ คู่หนึ่งสามเก้าเก้านะคะ คู่ละสามเก้าเก้านะ ราคาถูกมาก